สวัสดีครับ พี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพ สารธรรมแสงสันติภาพคลองหลวง รวมทั้งพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่าน พบกับผมอาจารย์สุธีเตชะรักพงศ์ วันนี้ตรงกับวันที่ สาม พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในเช้าวันนี้ผมอยากจะนำพี่น้องที่เราจะมาใคร่ครวญจากพระธรรมของพระเจ้าด้วยกัน ผ่านพระธรรมเยเรมีย์บทที่ สี่สิบเก้า ข้อที่ ยี่สิบสาม ถึงข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งผมขอตั้งชื่อหัวข้อในวันนี้ว่า พระเจ้าผู้ทรงสิทธิอำนาจสูงสุด เราจะมาฟังพระคำของพระเจ้าด้วยกันก่อน แล้วเราจะมาใคร่ครวญด้วยกันนะครับ เกี่ยวกับเมืองดามัสกัสว่า เมืองฮามัตและเมืองอาปัดต้องอับอาย เพราะมันทั้งหลายได้ยินข่าวร้าย มันก็กลัวลาน มันกังวลใจเหมือนทะเลซึ่งสงบลงไม่ได้ เมืองดามัสกัสก็อ่อนแรง มันหันเพื่อจะหนี และความกลัวจนตัวสั่นจับมันไว้ ความแสนระทมและความเศร้ายึดมันไว้อย่างผู้หญิงกำลังคลอดบุตร เมืองที่มีชื่อเสียงถูกทอดทิ้งได้อย่างไร คือเมืองแห่งความชื่นบานนั้น เพราะฉะนั้นคนหนุ่มๆของเมืองนั้นจะล้มลงตามลานเมือง และบรรดาทหารของเมืองนั้นจะถูกทำลายในวันนั้น พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้แหละ และเราจะก่อไฟขึ้นที่กำแพงเมืองดามัสกัส และไฟนั้นจะเผาผลาญวังของเบนฮาดัดเสีย ในเช้าวันนี้เราจะมา ใคร่ครวญถึงคำพิพากษาที่มาถึงเมืองดามัสกัส ถามว่าเมืองดามัสกัสคือเมืองอะไรครับ ดามัสกัสนี้เป็นเมืองหลวงของประเทศซีเรีย ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอาณาจักรอิสราเอลหรือยูดาห์นะครับ หรือพูดกันง่ายๆว่าเป็นเพื่อนบ้านของ เอ่อประเทศ อิสราเอลก็คืออาณาจักรเหนือ นะ ที่ผ่านมาในพระคัมภีร์เราจะพบว่า ซีเรียเนี่ยนะถือได้เลยว่าเป็นหอกข้างแคร่เพราะอะไรครับ เพราะว่ามักจะยกทัพมารุกราน นะอาณาจักรเหนือหรืออิสราเอลนั้นอยู่บ่อยๆ และหลายครั้งก็สามารถที่จะมารุกรานและก็เอาชนะ เอ่ออาณาจักรเหนือได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกษัตริย์ที่มีชื่อว่าเบนฮาดัดนะก็เป็นตัวเอกเลยนะครับในการที่จะมารุกราน นะ ในนี้ได้พูดถึงเมืองสามเมืองด้วยกันนะก็คือเมืองดามัสกัสซึ่งเป็นเมืองหลวงของซีเรีย ฮามัด และก็อาปัด ทั้งสามเมืองนี้เป็นเมืองสำคัญในประเทศซีเรียและเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากด้วย แต่ในพระธรรมตอนนี้ได้พูดถึงคำพิพากษาที่มาถึงสามเมืองนี้อย่างไร ในนี้ได้พูดว่ากษัตริย์เนบูคัดเนซาร์ จากอาณาจักรบาบิโลนนะครับ เขาจะยกทัพมานะ และพูดง่ายๆว่าประเทศซีเรียนี้เป็นทางผ่าน เวลาที่ทางบาบิโลนนั้นยกมาจากทางภาคเหนือจะต้องผ่านประเทศซีเรีย แล้วก็ลงมาถึง อาณาจักร อิสราเอล แล้วก็ยูดาห์ลงมาข้างล่างนะครับ เป็นทางผ่าน แต่พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงสิ่งที่น่าสยดสยองและก็อเนจอนาถที่เกิดขึ้นกับทั้งสามเมืองนี้ ปรากฏอยู่ในข้อที่ ยี่สิบหก และข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ได้บรรยายอย่างนี้ว่า เพราะฉะนั้นคนหนุ่มๆของเมืองนั้นจะล้มลงตามลานเมือง และบรรดาทหารของเมืองนั้นจะถูกทำลายในวันนั้น พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้แหละ และเราจะก่อไฟขึ้นที่กำแพงเมืองดามัสกัส และไฟนั้นจะเผาผลาญวังของเบนฮาดัดเสีย แปลว่าอะไรครับ แปลว่าดามัสกัส และก็เมืองอีกสองเมืองที่อยู่ใกล้เคียงนั้น จะถูกทำลาย ขนาดไหน พระคัมภีร์ได้บรรยายไว้ว่า ทหารหนุ่มซึ่งเป็นทหารฉกาจฉกรรจ์ของประเทศซีเรียนั้นจะล้มตายหมดครับ เมืองที่เคยรุ่งเรืองนั้นจะถูกไฟเผาทำลายให้ราบ และมากยิ่งกว่านั้น วังของกษัตริย์นะจะถูกไฟเผาผลาญจนหมดสิ้นเหมือนกัน ถ้าเกิดเรามาดูในพระธรรมตอนนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับก็มีคำเผยพระวจนะ ซึ่งปรากฏในพระธรรมอิสยาห์บทที่ สิบเจ็ด ข้อหนึ่งถึงข้อสามก็ได้บรรยายไว้ดังนี้นะครับ ผมอยากจะอ่านให้พี่น้องฟังเช่นเดียวกันนะครับ อิสยาห์บทที่ สิบเจ็ด ข้อหนึ่งถึงข้อที่สามบรรยายไว้อย่างนี้ว่า ครุวาทเกี่ยวกับเมืองดามัสกัส นี่เนี่ยดามัสกัสจะไม่เหลือเป็นเมืองและจะกลายเป็นกองซากปรักหักพัง เมืองทั้งหลายของอาโรเออร์จะถูกทิ้งร้าง จะกลายเป็นที่สำหรับฝูงแพะแกะ ที่ซึ่งพวกมันจะนอนลงโดยไม่มีใครทำให้มันกลัว ป้อมปราการจะหายไปจากเอฟราอิม และราชอาณาจักรจะหายไปจากดามัสกัส และคนเหลืออยู่ของซีเรีย จะเป็นเหมือนศักดิ์ศรีของคนอิสราเอล พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้แหละ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ สิบเจ็ด ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สาม ก็ได้บรรยาย ถึงสิ่งที่เกิดขึ้น กับเมืองดามัสกัสเช่นเดียวกันว่าจะถูกทำลายจนเหลือแต่ซากปรักหักพัง นะพูดง่ายๆว่าแม้กระทั่งฝูงแพะแกะนะครับมายังสามารถจะมาปล่อยเลี้ยงในเมืองหลวงได้นะและไม่มีใครรบกวนเลยนะครับ ลองจินตนาการดูว่าถ้าเป็นเมืองหลวงกรุงเทพของเราและเราก็ปล่อยฝูงแกะอยู่บนถนนโดยที่ไม่มีรถเหลือสักคันหนึ่งนะครับจะเป็นภาพที่ เราไม่อาจจะจินตนาการได้เลยว่ามันถูกทำลายยับเยินขนาดไหน และนี่คือคำพยากรณ์ นะครับ ถึง การพิพากษาจากพระเจ้าที่มาถึงเมือง ดามัสกัส และก็อีกสองเมืองสองเมืองที่เหลือของประเทศซีเรียครับถามว่าเราได้รับบทเรียนอะไรจากพระธรรมตอนนี้ครับ หลายคนก็มักจะคิดเอาว่าการพิพากษาหรือการลงโทษนั้นมีมาถึงเฉพาะผู้ที่เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์หรือเชื่อในพระเจ้าเท่านั้น แต่ในพระธรรมเยเรมีย์ ทำให้เราได้เห็นว่าเปล่าเลย คำพิพากษาจากพระเจ้านั้นนอกจากจะมาถึงทั้งอาณาจักรอิสราเอลและก็อาณาจักรยูดาห์แล้วยังไปถึงประเทศเพื่อนบ้านซึ่งพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้เชื่อในพระเจ้านะครับนะไม่ว่าจะเป็นประเทศอียิปต์ ประเทศฟิลิสเตีย นะชนชาติของโมอับ อัมโมน ซีเรีย เห็นไหมครับว่าประเทศเหล่านี้เป็นประเทศเพื่อนบ้านและแต่ละชนชาติเขาก็มีพระของเขาเอง นะจากพระธรรมตอนนี้ ทำให้เราเข้าใจว่า เมื่อ ประชาชน นะไม่ว่าจะเชื่อในพระเจ้าหรือไม่เชื่อในพระเจ้าเมื่อเขาทำผิดทำบาป พระเจ้าก็จะพิพากษาลงโทษพวกเขาเช่นเดียวกัน พระเจ้าทรงไว้ซึ่งสิทธิอำนาจสูงสุดเพราะอะไรครับเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างเราครับพระองค์สร้างทั้งคนที่เชื่อก็คือลูกของพระเจ้าทุกคนและก็ทุกคนที่ยังไม่เชื่อในพระองค์พระเจ้าก็เป็นผู้สร้างเช่นเดียวกันดังนั้นถ้ามีใครที่ทำผิดทำบาปนะคำพิพากษาจากพระเจ้าก็มีมาถึงคนเหล่านั้นเช่นเดียวกัน ตอนนี้ย้อนกลับมามองที่ตัวเราครับ วันนี้ ถ้ามีใครที่เขาทำไม่ดีกับเรา นะ พระเจ้าทรงสิทธิอำนาจสูงสุดในการที่จะลงโทษเขาอย่างแน่นอน เพราะว่าพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมพระองค์จะไม่ประนีประนอมกับความผิดบาปอย่างแน่นอน วันนี้นะครับ นะถ้าหากว่ามีใครที่เขาจะมาเอาเปรียบเรา ทำไม่ดีกับเรา หรือโกงเรา นะซึ่งผมก็เชื่อว่าเราทุกคนซึ่งทำมาหากินนะบางคนก็ทำงานในหน่วยงานองค์กร เราก็จะพบเจอว่าหลายครั้งหลายคราวนะครับเราก็ถูกเอาเปรียบเราก็ถูกเขาโกง นะถูกคนทำไม่ดีกับเรา ในแง่ของความเป็นมนุษย์อาจารย์เชื่อว่าส่วนหนึ่งเราก็จะทวงความยุติธรรมเช่นไรครับนะบางทีเราก็ต้องไปแจ้งต่อหัวหน้าแจ้งต่อผู้บังคับบัญชาเพื่อทวงความยุติธรรมกลับมา หรือในทางธุรกิจบางครั้งนะคริสเตียนก็ไปฟ้องร้องต่อศาลเพื่อจะทวงขอความยุติธรรมกลับคืนมา แต่มากยิ่งกว่านั้นครับอาจารย์อยากจะบอกพวกเราว่าเราจะอธิษฐานทวงคืนความยุติธรรมจากองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เพราะว่าพระเจ้านั้นทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมพระเจ้าจะคืนความยุติธรรมนั้นให้กับเราครับถ้าลูกของพระเจ้านั้นถูกเขาโกงพระเจ้าจะคืนความยุติธรรมให้กับเรา ถ้าลูกของพระเจ้าถูกคนอื่นกลั่นแกล้งนะหรือว่าทำไม่ดีหรือทำสิ่งที่ชั่วร้ายต่อแล้วแล้วก็พระเจ้าจะแก้แค้นแทนเราครับ เพราะนี่คือสิ่งที่เราได้รับจากบทเรียนในวันนี้ นะอย่าลืมว่าพระเจ้าทรงสิทธิอำนาจสูงสุด นะไม่ใช่เฉพาะแต่เพียงผู้เชื่อเท่านั้นแต่ทุกคนที่อยู่ในโลกนี้พระเจ้าเป็นพระผู้สร้างครับ เราจะมาร่วมใจกันอธิษฐานครับ สาธุการแด่พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณพระองค์สำหรับบทเรียนในวันนี้ที่พูดถึงคำพิพากษาที่มาถึงประเทศซีเรีย ทำให้เราเชื่อวางใจว่าพระองค์ทรงสิทธิอำนาจสูงสุดและเมื่อไรก็ตามที่ลูกของพระองค์นั้นได้ประสบสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งอยุติธรรมหรือถูกเขาโกงหรือถูกเขาใส่ร้ายพระเจ้าผู้ทรงสิทธิอำนาจสูงสุดนั้นพระองค์จะคืนความยุติธรรมนั้นให้กับลูกของพระองค์ทุกทุกคน ด้วยเหตุนี้ลูกจึงเชื่อและวางใจพระองค์และขอให้ลูกที่จะปฏิบัติ การดำเนินชีวิตในโลกนี้นั้นเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ทุกอย่างด้วยเถิด ทั้งหมดนี้ลูกจึงอธิษฐานทูลขอพละกำลังจากพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าประทานพละกำลังเพื่อว่าเราจะยืนหยัดในพระองค์ ในทุกๆวันต่อไปครับขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ